เดี๋ยวขึ้นรถอีก
อุ้ยเบาๆลูกเดี๋ยวของพี่หนูก็พังหรอก ถ้าเคยมานั่งตรงนี้แล้วนี่จำได้เปล่า
จำได้
แต่เป็นอีกร้านหนึ่งเนาะ ถ้าชอบที่นั่งรังไข่เหรอลูก หืม หนูชอบที่นั่งรังไข่เหรอคะ
ทิ้งได้ด้วย
กินได้ด้วยโอ
มาแก้ว่ง
ใช
ทำไมจะมาแกว่ง
่ จ้า
จะมาแกว่ง
ใช่แล้ว ไม่ลากไม่ลากโถเธอ ถ้าดื้อเดี๋ยวมาไม่พามาซื้อแล้วนะ ซื้อขนมให้ด้วยเห็นไหม
ขนมด้วยอ่ะ
เออพี่เขาเวฟให้แล้ว
อุ้ย
เชิญสาธุชนตีระฆังส่งบุญ หนุนนำโชคชะตา เจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองร่ำรวย สาธุ
สาธุ ตาระฆังตีแล้วลูกเนี่ยดูระฆังเร็ว <laughs> หมดแล้ว ลูกไม่มาดูระฆังตะกี้ระฆังตีด้วยลูกไม่ยอมมาดู
ที่นี่ว่ะ
ใช้มือหยิบก็ได้ลูกหยิบมาหนึ่งอัน มาหยิบมาให้ม้าหนึ่งอันมา หยิบมาอันนึงอ่ะเลขอะไรคะ
เลขสอง
มาดูให้ เลข3ค่ะลูก
เลขสาม
อ่ะเก็บไว้นะคะขอบคุณค่ะ
คุณ ไม่รู้ใช่ผิดหรือเปล่า นิดนึง